เพาะเนื้อเยื่ออินทผลัมลงดินได้แล้ว ตอนนี้ต้นโตพอจะขายได้แล้วเนี่ยห้าหกร้อยแล้ว
ถ้าเป็นในระดับเชิงพาณิชย์ของพันธุ์บาฮี ถือว่าเป็นครั้งแรกนะคะ
อินทผลัมเนี่ยเป็นพืชที่มีมูลค่าจะเป็นพืชเศรษฐกิจตัวใหม่สำหรับประเทศนะครับ ทางสวทชไบโอเทคเองเนี่ยมีความยินดีอย่างมากเลยที่งานที่ร่วมกับภาคเอกชนนะประสบความสำเร็จในการที่จะขยายพันธุ์อินทผลัมพันธุ์บาฮี เป็นอันแรกๆนะที่เราแสดงความสำเร็จในประเทศนะครับ
การเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเนี่ยจะเป็นการที่ทำให้เรามั่นใจว่าต้นที่เรานำมาไปปลูกเนี่ยเป็นต้นที่โคลนมาจากต้นแม่ที่มีลักษณะดี คุณภาพสูง โดยทั่วไปเนี่ยผู้ประกอบการปลูกอินทผลัมจะนำเข้ามาจากต่างประเทศ เพราะว่าในประเทศเรายังไม่มีการผลิตได้ในเชิงพาณิชย์แบบนี้ ก็ถือเป็นครั้งแรกที่ทำพันธุ์บาฮีในเชิงพาณิชย์
บริษัท P Solution ทำโครงการร่วมกับทาง ไบโอเทค สวทช ในเรื่องการเพาะเนื้อเยื่อต้นอินทผลัม เรามองเห็นว่าอินทผลัมเป็นพืชเศรษฐกิจของประเทศ ยังไม่มีใครที่จะทำในเชิงพาณิชย์ได้ประสบความสำเร็จในไทยนำเข้าอย่างเดียว ก็เลยไปติดต่อที่ ไบโอเทค แล้วได้เริ่มโครงการ มันเป็นความเชื่อมั่นนะครับ ผมเชื่อมั่นใน ไบโอเทค สวทช เพราะความมั่นใจว่าทำได้นะ เราถึงได้มีความร่วมมือร่วมกัน
การเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่ออินทผลัมเนี่ยขั้นตอนแรกคือเราต้องคัดเลือกเนื้อเยื่อจากหน่อเป็นต้นที่มีลักษณะที่ดี เราก็จะเอาเนื้อเยื่อเนี่ยค่ะมาฟอกเพราะว่าการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนี่ต้องทำในสภาพปลอดเชื้อ จากตัวนี้ก็มาสู่ของการเพาะเลี้ยงบนอาหารที่ชักนำให้เกิดแคลลัส แคลลัสก็คือกลุ่มเซลล์มีศักยภาพในการพัฒนาไปเป็นต้นอ่อนได้ หลังจากเราได้แคลลัสก็จะมีการเปลี่ยนอาหารให้มันมีการชักนำให้เกิดเป็น embryo ได้จนกระทั่งมาเป็นต้น รวมๆแล้วทั้งหมดเนี่ยตั้งแต่วางเนื้อเยื่อลงบนอาหารเพาะเลี้ยงและได้ต้นในลักษณะที่เป็นต้นอ่อนที่เต็มวัยแล้วพร้อมที่จะเอาลงดินได้ประมาณ สอง ปีครึ่งถึง สาม ปี การลงดินเนี่ยตรงนี้ถือว่าสำเร็จเพราะว่าพืชตระกูลปาล์มเนี่ยมีปัญหาที่สำคัญคือการ transfer จากต้นที่อยู่ในการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเอาไปลงดิน อันนี้คือการเอาลงดินรอดแล้ว อีกขั้นตอนต่อไปก็คือเอาลงไปสู่แปลงจริง การสำเร็จอีกอย่างหนึ่งที่จะชี้วัดได้คือสามารถที่จะเอาลงไปสู่ผู้ประกอบการจริง แล้วเขาสามารถขายได้จริง
เราทำมา สอง ปีกว่าๆ มาถึงณวันนี้ก็ได้ลงดินได้แล้ว ห้าหกร้อย ต้นแล้ว ลงดินแล้วรอด แล้วตอนนี้ต้นโตพอจะขายได้แล้วเนี่ยห้าหกร้อยแล้ว
ถ้าเป็นในระดับเชิงพาณิชย์ของพันธุ์บาฮี และสามารถนำออกขายสู่เกษตรกรได้ในอนาคตอันใกล้ ถือว่าเป็นครั้งแรก ซึ่งเราก็จะต่อยอดไปสู่พันธุ์อื่นๆด้วย โดยใช้ระบบปกตินี้แล้วก็ทั้งระบบ bioreactor ที่กำลังพัฒนาอยู่ด้วย
ผมคิดว่าอันนี้คือก้าวสำคัญของเทคโนโลยีนะที่เราทำนะจนประสบความสำเร็จ อันนี้มันจะเป็นตัวพื้นฐานสำหรับอินทผลัมในประเทศ เพราะฉะนั้นในแง่ของให้ไทยนะเป็นฮับอินทผลัมไม่ไกลเกินเอื้อมนะครับ
ใช่ครับ เราอยากให้ประเทศไทยเป็นฮับของอินทผลัม ในอนาคตต้นพันธุ์อินทผลัมของเราจะถูกลงไปเรื่อยๆ เพราะว่าปริมาณที่เราทำได้นั้นมากขึ้นมากขึ้นนะครับ เมื่อปริมาณมากต้นทุนก็จะน้อยลงกว่าต้นล็อตที่เราทำกับไบโอเทคจะหมดที่แลบผมต้นพันธุ์เรา จะออกเดือนละประมาณพันกว่าต้น แต่หลังจากปีหน้าไปแล้วก็อาจจะออกมากกว่านี้ เพราะฉะนั้นเราจะมีขายต่อตลอดไปอีก
คือเนื่องจากในประเทศไทยเรายังไม่มีใครทำได้ในระดับนี้ เงื่อนไขราคาก็จะอยู่ที่คนกลาง แต่ปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีนี้สำเร็จสามารถทำได้เองหนึ่งคือลดค่านำเข้า ถ้าเราสามารถเป็นฮับได้ เราก็จะมีราคามาตรฐานของต้นพันธุ์ ซึ่งเป็นตัวเลือกให้เกษตรกรหรือผู้ประกอบการเนี่ยเข้ามาเลือกซื้อได้สำหรับผู้สนใจนะคะที่จะรับเทคโนโลยีการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อในการขยายต้นกล้าอินทผลัมจะให้ถ่ายทอดไปในระดับไหนนะคะระดับและห้องปฏิบัติการหรือระดับแปลงก็ให้ติดต่อมาทางไบโอเทคค่ะ